This is insane. Nobody hear the sirens?
There's no crime anymore. Anything goes.
คืนล้างบาปเป็นคืนเดียวที่ทำให้ทุกคนสามารถไล่ฆ่ากันได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกคนไม่อยากจะจบในคืนเดียว หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Fire Purge ในทุกๆปีจะมีหนึ่งวันในอเมริกาที่เป็นวันคืนล้างบาป มันเป็นคืนที่ประชาชนชาวอเมริกันสามารถไล่ฆ่ากันได้อย่างไม่ผิดกฎหมาย ภายในเวลา 12 ชั่วโมง โดยที่ตำรวจและแพทย์จะไม่เข้าไปยุ่ง จนกว่าจะครบเวลากำหนด แม้คืนล้างบาปจะถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ในวันต่อมามันก็ถูกนำมาใช้ใหม่ เริ่มเรื่องมาฮวนและอาเดล่าสองผัวเมียชาวเม็กซิกันที่ลักลอบเข้าประเทศอเมริกา เพื่อที่จะหลบเลี่ยงความรุนแรงของแก๊งค้ายาที่ประเทศเม็กซิโก 8 เดือนแล้ว ที่พวกเขาอาศัยอยู่ในอเมริกา และวันนี้ก็เหลืออีกไม่ถึง 10 ชั่วโมง ก็จะถึงคืนล้างบาปฮวนเป็นคาวบอยดูแลม้าอยู่ฟาร์มแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็ควบคุมม้าที่กำลังพยศได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งนั่นก็ทำให้ดีแลนลูกชายของเจ้าของฟาร์ม ที่เป็นพวกเกลียดชาวต่างชาติอย่างฮวน ก็ยิ่งหมั่นไส้ในตัวฮวนเข้าไปอีก ดีแลนก็มักจะหาเรื่องฮวนตลอด และกวนประสาทฮวนอยู่เสมอ ทักเกอร์ เจ้าของฟาร์ม เขามาคุยกับฮวนและบอกฮวนอย่าไปคิดมากเรื่องดีแลนฮวนก็บอกว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าดีแลนไม่ชอบเขา เพียงเพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติ และนั่นก็ทำให้ดีแลนมองว่าเขาไม่ควรที่จะเป็นคาวบอย ทักเกอร์ก็บอกว่าเขาก็อาจจะสอนลูกให้ภูมิใจในความเป็นชาวอเมริกันไม่ละเอียดพอ แล้วทักเกอร์ก็ให้เงินโบนัส เพื่อที่จะเอาไปจ่ายเป็นค่าคุ้มครองในคืนล้างบาปวันนี้ พอทักเกอร์เดินไป เคิร์กเพื่อนร่วมงานของฮวนก็เดินมาบอกว่าเงินที่ทักเกอร์ให้ไปน่ะ มันก็แค่ทำให้คนงานอย่างตัวเขาและฮวน อยู่รับใช้คนรวยแบบทักเกอร์ต่อไปแค่นั้นแหละ ด้านอเดล่าแฟนของฮวนที่ทำงานอยู่โรงฆ่าสัตว์เขาก็ได้เดินทางกลับบ้าน และตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก1ชั่วโมง ก็จะถึงเวลาคืนล้างบาปอเดล่าและฮวนก็ขึ้นรถไปกับทีทีเพื่อนร่วมงานของฮวน พวกเขามุ่งไปศูนย์คุ้มครองผู้คนในคืนล้างบาป ที่นี่เป็นที่ปลอดภัย และมีทหารรับจ้างคอยดูแลคุ้มครอง ผู้คนที่มาใช้บริการที่นี่จะไม่ได้รับอันตรายจากคืนล้างบาป โดยต้องเสียเงินเป็นค่าใช้จ่ายให้กับที่นี่ ซึ่งที่นี่ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติ ซึ่งไม่มีบ้านหรู ไม่มีระบบคุ้มครองความปลอดภัย ด้านดีแลนซึ่งอยู่กับเมียที่ท้องแก่ น้องสาว และทักเกอร์พ่อของเขา ดีแลนเป็นครอบครัวที่มีฐานะ พวกเขาแค่นอนอยู่ที่บ้านที่มีระบบคุ้มกันแน่นหนา ไม่นาน รัฐบาลก็ประกาศเริ่มคืนล้างบาปได้ ไม่นาน ผู้คนด้านนอกก็เริ่มออกมาฆ่าฟันกันอย่างบ้าคลั่ง ในขณะที่คนรวยอย่างดีแลนหลับสบายอยู่ภายในบ้าน คนจนอย่างฮวนต้องคอยหวาดระแวงไม่ได้หลับทั้งคืน จนในที่สุดเสียงสิ้นสุดคืนล้างบาปก็ดังขึ้น ทุกคนที่อยู่ในศูนย์ก็ตบมือดีใจ ที่รอดพ้นจากคืนล้างบาป จากนั้นฮวนและทีทีก็เดินทางไปทำงานที่ฟาร์ม และอาเดล่าก็กำลังเดินไปทำงาน ระหว่างทางก็มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอยู่เป็นระยะ ด้านดีแลนก็ปิดระบบรักษาความปลอดภัย และเปิดฟาร์มอีกครั้ง ระหว่างที่ดีแลนกำลังเช็คความเรียบร้อยรอบๆฟาร์ม เขา ก็ได้พบว่ามีกล้องวงจรปิดในคอกม้าที่พัง เขาจึงเดินไปดูที่นั่น และในตอนนั้นก็มีกลุ่มคนสวมหน้ากากได้ใช้ปืนจ่อล้อมเขาไว้ ด้านอเดล่าได้เดินไปหลังที่ทำงาน และพบแพะตัวหนึ่งที่กำลังถูกขังไว้ในกรง เธอจึงเอื้อมมือเข้าไปในกรงเพื่อปล่อยแพะออกมา แต่ทันใดนั่นเอง เธอก็ติดกับดักบางอย่าง และถูกล็อกไว้ไปไหนไม่ได้ และในตอนนั้นก็มีกลุ่มคนใส่หน้ากากสองคนพร้อมมีดออกมาจากถังขยะใกล้ๆ อเดล่าพยายามบอกว่าคืนล้างบาปได้จบไปแล้ว แต่พวกมันบอกว่านี่คือคืนล้างบาปถาวร และไม่มีวันหยุด และในตอนนั้นเดเรียสเจ้านายของอเดล่าก็มาช่วยเธอไว้ทัน จากนั้นเดเรียสก็ไปช่วยอเดล่าออกมาจากกับดัก แต่ทันใดนั้นชายสวมหน้ากากก็ลุกขึ้นมาสู้กับพวกเธออีกครั้ง จนพวกเธอต้องฆ่าพวกมันในที่สุด และในตอนนั้นตำรวจก็มาเห็นพอดีทั้งสอง จึงถูกจับใส่รถตำรวจไป ในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมงานอเดล่าเธอก็ได้เห็นพวกอเดล่าถูกจับไปด้วย ด้านครอบครัวดีแลนได้ถูกพวกล้างบาปจับมัดทุกคน และคนที่เป็นตัวการเรื่องนี้ก็คือเคิร์กคนงานของดีแลนนั่นเอง เคิร์กต้องการให้คนรวยอย่างดีแลนรู้สึกความลำบากของคนจนในคืนล้างบาป เคิร์กบอกว่านี่คือคืนล้างบาปถาวร ใกล้ๆกันนั้น พวกฮวนที่มาถึงฟาร์มก็ได้แอบฟังอยู่ด้วย พวกฮวนจึงเห็นท่าไม่ดี จึงเข้าไปหยิบปืนในโรงงา ในตอนนั้นทักเกอร์ได้ไปยั่วโมโหเคิร์กทำให้เคิร์กโมโห จึงยิงทักเกอร์จนตาย พวกฮวนจึงรีบยิงปืนออกมาช่วย ฮวนที่เห็นที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว จึงรีบพาพวกดีแลนขึ้นรถหนีไปทันที พวกเขาทั้งหมดก็ได้ขับรถไปที่เมือง ซึ่งตอนนี้ในเมืองก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คนก็เข่นฆ่ากัน เหมือนคืนล้างบาปไม่มีผิด ตอนนั้น วิทยุก็ได้รายงานว่ายังมีการเข่นฆ่ากันเต็มไปหมด ผู้คนในอินเทอร์เน็ตเรียกการฆ่าครั้งนี้ว่า คืนล้างบาปถาวร ฮวนก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนร่วมงานอเดล่าว่าเห็นอเดล่าโดนจับขึ้นรถตำรวจไป ด้านอเดล่าและเจ้านายก็ถูกจับอยู่บนรถกับโรคจิตสองคน ในตอนนั้นรถคันนี้ก็เจอ RPG ของพวกล้างบาปยิงเข้าใส่ มันก็เลยทำให้รถเสียหลักและพลิกคว่ำทำให้ตำรวจและโรคจิตคนหนึ่งได้ตายไปด้วย ส่วนผู้ชายโรคจิตก็หลุดจากที่ล็อกพอดี มันพยายามที่จะทำร้ายอเดล่า แต่เจ้านายก็รีบเข้ามาช่วยรัดคอมันจนตาย ในตอนนั้นฮวนก็เปิดประตูรถมาเจอพวกอเดล่าพอดี เขาจึงรีบช่วยอเดล่าขึ้นรถหนี อเดล่าก็ชวนเดเรียส แต่เขาปฏิเสธ เพราะว่าเขาต้องไปหาครอบครัวของตัวเองก่อน การไปคนเดียวจะเร็วกว่า อเดล่าจึงให้ปืนที่ฮวนให้ไปให้กับเดเรียสเพื่อคุ้มครองตัวเอง จากนั้นอเดล่าก็ไปกับพวกฮวน ต่อมาพวกฮวนก็ได้ขับรถออกจากเมือง และแวะเติมน้ำมันในสถานที่แห่งหนึ่ง และน้องสาวคนดีแลนก็เข้าไปหาของในร้าน เธอก็ได้ไปเจอกับธงสัญลักษณ์บางอย่าง ที่คล้ายกับของพวกล้างบาปถาวรในเมือง เธอก็หยิบมันมาด้วย ตอนนั้นมีข่าววิทยุรายงานว่าทางการประเทศแคนาดาและเม็กซิโก จะทำการเปิดชายแดนภายในระยะเวลา 6 ชั่วโมง ทางการจะรับคนจากประเทศอเมริกาที่ไม่มีอาวุธ และจะมอบที่พักอาศัยให้กับคนเหล่านี้ จนกว่าสถานการณ์ความรุนแรงของในอเมริกาจะจบลง พวกฮวนจึงตกลงกันว่าเดินทางไปยังเม็กซิโก ซึ่งเป็นประเทศใกล้ที่สุด และเป็นประเทศบ้านเกิดของฮวนและอเดล่า พวกฮวนก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังจุดหมาย ฮวนก็ได้เปิดใจคุยกับดีแลนถามว่าดีแลนไม่ชอบคนเม็กซิกันอย่างพวกเขาใช่ไหม ดีแลนก็ตอบไปว่า ตัวเองไม่ได้มีปัญหากับคนต่างชาติ แต่เขาไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของคนต่างถิ่น และเขาเชื่อว่าคนควรอยู่กับคนของตัวเอง ฮวนก็พูดว่าก็เหมือนกับตอนนี้ที่พวกเราอยู่ด้วยกัน ดีแลนก็ได้แต่เงียบ และตอนนี้ก็มีพวกล้างบาปได้ขับรถไล่ตามและยิงปืนมาที่พวกเขา ฮวนก็กำลังจะยิงปืนสวนไป แต่น้องสาวดีแลนก็ขอให้หยุดก่อน เธอก็ได้เอาธงของพวกล้างบาปโชว์ให้พวกมันเห็น เมื่อพวกนั้นเห็นก็คิดว่าพวกฮวนเป็นพวกเดียวกัน พวกมันจึงปล่อยและไม่ได้หยุดพวกฮวน และตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ที่ชายแดนเม็กซิโกจะปิดรับคนอพยพแล้ว พวกฮวนก็ขับรถจนมาถึงเมืองใกล้ชายแดนแล้ว แต่ในเมืองก็เกิดจลาจลอย่างหนัก ถนนในเมืองก็ถูกขวางจนไม่สามารถขับรถต่อไปได้ พวกเขาจึงตัดสินใจลงเดิน ซึ่งก็เหลืออีกไม่ถึงกี่กิโลจะถึงชายแดน พวกฮวนนั้นก็ค่อยๆแอบเดินไป ซึ่งกลางถนนนั้นก็มีการต่อสู้ของพวกทหารและพวกล้างบาปถาวรอยู่ทุกๆที่ ในระหว่างนั้นฮวนกำลังจะหลบเข้าไปอยู่ในโรงหนัง แต่มีรถถังของพวกทหารก็ได้ยิงมาทางพวกฮวน จนซากปรักหักพังได้หล่นมาขวางทางกั้นประตู ระหว่างพวกฮวนกับอาเดล่าและเมียของดีแลนที่เข้าไปก่อนหน้า พวกเขาจึงต้องแยกกันก่อน โดยทั้งฮวนและอาเดล่าก็ตามสัญลักษณ์ดอกกุหลาบที่ผูกพ่นไว้ทั่วเมือง ซึ่งสัญลักษณ์นี้พวกเขาก็รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์ที่พวกชาวเม็กซิกันได้ทิ้งไว้ เพื่อช่วยเหลือกันและกัน หากตามสัญลักษณ์นี้ไป พวกเขาก็จะเจอชาวเม็กซิกันเหมือนกัน พวกฮวนก็เดินไปสักพักก่อนจะเจอพวกล้างบาปที่ได้ดักซุ่ม พวกล้างบาปก็ได้สั่งให้พวกฮวนทิ้งอาวุธ และพวกมันยังสั่งให้ดีแลนและน้องสาว ให้ฆ่าฮวนและทีทีซึ่งเป็นชาวต่างชาติ แต่ดีแลนและน้องสาวไม่ทำตามที่มันสั่ง ผู้หญิงในกลุ่มล้างบาปจึงหยิบปืนยิงทีทีจนเสียชีวิต ในตอนนั้นทหารก็มายิงพวกล้างบาป ในจังหวะที่ชุลมุนอยู่นั้น ผู้หญิงในกลุ่มล้างบาปก็ได้ต่อสู้แย่งปืนกับฮวน แต่สุดท้ายเธอก็โดนฮวนฆ่า แล้วพวกฮวนก็ใช้จังหวะช่วงชุลมุนหลบหนีไปได้ หลังจากนั้นผู้ชายที่ไว้เขาได้ฆ่าทหารจนหมด เขาได้เห็นเมียตัวเองถูกฆ่า เขาจึงแค้นพวกฮวนมาก และคนนี้เขาก็เป็นหัวหน้าหน่วยอัลฟาของพวกล้างบาปอีกด้วย ชายไว้เขาจึงสั่งให้พวกในกลุ่มติดตามพวกฮวนอย่างเป็นระยะ ด้านนาเดล่าก็ได้ไปถึงที่หมายของสัญลักษณ์ดอกกุหลาบ เธอก็ได้พบผู้คนที่จะข้ามชายแดนเหมือนกับเธอ และเธอก็ได้พบฮวนอีกครั้ง ตอนนั้นมีรายงานข่าวจากทีวีว่า พวกทหารยอมถอยกำลังจากเมืองแล้ว ซ้ำร้ายทางด้านเม็กซิโกก็ได้ประกาศข่าวว่า พวกเขาจะปิดกั้นชายแดนอีกด้วย แต่โชคยังเข้าข้างพวกฮวน เพราะว่ามีผู้หญิงชาวเม็กซิกันคนหนึ่งที่รู้จักชายชาวอินเดียแดง ที่ชำนาญในพื้นที่เส้นทางที่ข้ามไปยังเม็กซิโก ที่ซึ่งกำแพงไม่สามารถกั้นชายแดนไว้ได้ เธอจึงเรียกทุกคนไปขึ้นรถบรรทุก แล้วก็พาทุกคนไปยังจุดหมาย เมื่อถึงเช้าฮวนก็มาถึงจุดข้ามชายแดน แต่ไม่ทันไร พวกล้างบาปก็ขี่รถตามมา ดีแลนจึงให้เมียและน้องสาวมุ่งหน้าไปก่อน พวกที่เหลือก็ได้เปิดฉากยิงกับพวกล้างบาป แต่กระสุนมีจำกัดจึงหนีถอยหลบไปก่อน พวกล้างบาปก็ได้ตามหาฮวน ซึ่งพวกฮวนก็ได้ซุ่มอยู่ และได้ออกมาฆ่าพวกล้างบาปจนหมด จะเหลือก็แต่ชายไว้เขา ชายไว้เขาก็ได้จับตัวอเดล่าไว้เป็นตัวประกัน แต่ชายไว้เขาก็ถูกฮวนที่อยู่ด้านหลัง ใช้เชือกรัดคอจนหลุดออกมาจากอเดล่า จากนั้นฮวนก็ใช้ปืนจ่อยิงเขาจนตาย เมื่อจบเรื่องแล้วฮวนก็เดินทางเข้าเม็กซิโก ที่นั่นมีแคมป์ผู้อพยพ ดีแลนก็รีบวิ่งไปหาเมียตัวเอง และเธอก็เพิ่งจะคลอดลูกออกมา สุดท้ายพวกฮวนก็ได้อยู่อย่างปลอดภัย ตอนใกล้จบนั้น มีรายงานข่าวว่าชาวอเมริกันกว่า 2 ล้านคน ได้อพยพออกนอกประเทศ และความรุนแรงของการล้างบาปถาวรก็ยังรุนแรงทั่วอเมริกา และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง หนังเรื่องนี้ได้คะแนน IMDb ไป 5.4 ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ